สนับสนุนโดย ควิกแสบ แสบเข้าเส้น
U Station อ่าแล้วเบรกนี้ขอบคุณด้วยนะครับควิกแสบแสบเข้าเส้นนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะและตอนนี้นี่ควิกแสบเนี่ยนะคะแสบเข้าเส้นเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะพี่ไป
ฮะ ครับผม
กับควิกแสบนะคะดวงแสบประจำวันนั่นเองนะคะใครที่เข้าไปเนี่ยคลิกเข้าไปเลยที่
โอ้
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ควิกแสบใช่แล้วนะคะแล้วก็ไปเล่นเกมร่วมสนุกเขานะคะเพราะว่าเขามี
ควิกแสบอ่ะ
MacBook Air นะคะสองรางวัลมอบให้ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีบัตรหนังนะตั๋วหนังอีกหนึ่งร้อยใบด้วย
สองรางวัล ครับผมอ่ะคลิกไลค์ไว้ก่อนเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอทคอม
อืม
สแลช ควิกแสบ หรือว่าพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ในช่องค้นหานั่นเองแล้วกดไลค์ไว้เยอะๆแล้วกันครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
เอา U Station ของเราครับในดับเบิลยู
ใช่แล้ว
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยู แชนแนล ของเราอันดับที่ห้าเริ่มมาเลยครับ
ค่ะ อันดับที่ห้านะคะเป็นเพลงของ
ฮะ
ซี Queen นั่นเองนะคะกับเพลงเพลงนี้ค่ะยังเป็นความลับ
อ่ะหลายๆคนคิดถึงนะฮะซีนูซีควีนนั่นเองเดี๋ยวไปชมภาพจาก
ค่ะ
เอ็ม วี เดี๋ยวกลับมาลุ้นอันดับที่เก้ากันต่อกับ You Chart Top สิบ ครับ
ค่ะ
เชื่อใจเธอเธอยังเป็นความรัก ส่วนฉันยังเป็นความลับ
ใส่ไว้เป็นกำลังใจนะ
เรื่องนี้ให้จบ แค่เธอกับฉัน เธอยังเป็นแฟนเขา ส่วนฉันคงเป็นแค่นั้น แค่คนที่คุยกับเธอตอนเช้า
โจกำลังจะกลับมาแล้วนะ
และควรจะไปเมื่อเธอไม่เหงา อยากให้เธอรักกับเขาไปนานๆ
ปานป้ายกับซีควีนนะครับตอนนี้เนี่ยเข้าไปที่
ใช่แล้วนะคะ
Facebook นะฮะ แล้วก็พิมพ์มาได้เพราะยังเหลืออีกสี่อันดับกับ U Station ของเรา แล้วก็อย่าลืมว่าเพลงอันดับที่หนึ่งกับ
ใช่
You Chart Top สิบ ของเรา คือเพลงอะไรลองทายเข้ามากระเป๋าจากเจฟรออยู่ด้วย
อืม ถูกต้องแล้วนะคะมารายงานชาร์ตกันต่อดีกว่านะคะอันดับที่เก้านะคะหล่นหล่นลงมาไกลมากจากอันดับที่หกนะคะ
อ่ะ ลอนไกลมาก
มันเหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน ไม่มีใคร สักคนจะมาเข้าใจ
เหงาจาก Lego Project นั่นเองต้องขอบอกกันเลยว่า Lego Project เนี่ยโอ้โหอันดับของเขาเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา
เออ ครับผมแฟนๆต้องช่วยกันโหลดแล้วครับ กดดอกจันสามสามเก้าก็ได้แชร์ใน Facebook ก็ได้นะครับ
ค่ะ
YouTube Twitter ได้ทุกสิ่งอย่าง Instagram ก็ได้ขอเพลงมาเดี๋ยวจัดให้ฮะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะมาอันดับที่แปดดีกว่านะคะอันดับที่แปดเนี่ยขึ้นมานะคะจากอันดับที่เก้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพลงนี้นะคะจากน้องๆ
ฮะ ครับผม ครับผม
New Folder นั่นเองนะคะจากค่าย Garden นะคะรักเธอตัวเป็นเกลียวค่ะ
ครับผม
ไม่มากไม่มายก็แค่รักเธอตัวเป็นเกลียวรักคนเดียวแค่เธอ รักทุกที่ที่เจอรักไม่มีออฟไลน์รักเธอ
ก็เรียกได้ว่าค่อยๆไต่อันดับขึ้นมาสัปดาห์ละหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นนะครับแฟนๆก็ต้องช่วยแชร์กันเยอะๆแล้วกัน
อืม ใช่
New Folder จะได้ขึ้นไปถึงอันดับที่หนึ่งกับ You Chart Top สิบ ครับอ้าวเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะกับ Quick แสบแสบเขาเซ็ต
เข้าเส้นครับ
สนับสนุนโดย ควิกแสบ แสบเข้าเส้น
ขอบคุณมิตรภาพนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
ขอบคุณทุกคนที่มายืนอยู่ตรงนี้ และต่อเติมให้พวกเราเป็นเลโก้ที่สมบูรณ์ที่สุดขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ฟ้า มืดลงแค่ไหนตะวันลาไปเมื่อไร ร้อนหนาวเท่าไรแต่ฉันยังคงอยู่ตรงนี้โอ้ อยู่ยังคนไร้วิญญาณหลับตาไม่ลงสักที จากวันที่เธอทิ้งไป ยังลืมไม่ลง
มันเหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน ไม่มีใคร สักคนจะมาเข้าใจ
ลางเลือนเหลือเกิน มองไม่เห็นใคร
ไขว่คว้าไปเท่าไรก็เจอแต่ความว่างเปล่า
ใคร จะผ่านเข้ามากี่คนจะมาทักทาย ทั้งถามและห่วงว่าฉันจะทนอย่างไรไหว ยังไม่รู้ไม่มีเธอจะทำอะไรต่อไป เมื่อเธอไม่เคยเข้าใจ ว่าต้องเหงาเพียงใดอยู่อย่างนี้ มันเหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน
ไม่มีใครสักคนจะมาเข้าใจ
ลางเลือนเหลือเกิน มองไม่เห็นใคร ไขว่คว้าไปเท่าไรก็เจอแต่ความว่างเปล่า
คนเดียวที่ฉันรออยู่คอยมาแสนนานนานแม้ต้องร้าวรานฉันยังอยู่ตรงนี้
ไม่เปิดหัวใจ ให้ใครเข้ามาแทนที่เธอคนเดียวที่มี เธอคือชีวิต ไม่เปิดหัวใจให้ใครเข้ามาแทนที่เธอคนเดียวที่มี เธอคือชีวิต มันเหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน
ไม่มีใครสักคนจะมาเข้าใจ
ลางเลือนเหลือเกิน มองไม่เห็นใคร
ไขว่คว้าไปเท่าไรก็เจอ
มันเหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน
ไม่มีใครสักคนจะมาเข้าใจ
ลางเลือนเหลือเกิน มองไม่เห็นใคร
ไขว่คว้าไปเท่าไร
ก็เจอแต่ความว่างเปล่า
เลโก้โปรเจกต์มันคือความอบอุ่น มันคือพลังพลังหนึ่ง นะที่เกิดจากการที่เรารวมตัวกัน
กำลังใจดีๆ จากผู้ฟังผู้ชม
มันยิ่งใหญ่มากๆ มันคือความผูกพัน
ผมเห็นถึงสปิริต เห็นถึงความอบอุ่น ไม่ว่าจะทีมงานหรือว่าพวกเราเลโก้ทุกคนก็ตาม ผมได้เห็น ว่าทุกๆคนทำงานด้วยใจและรักงานนี้จริงๆ รักโปรเจกต์นี้จริงๆครับ
เหงาเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน
ไม่มีใครสักคนจะมาเข้าใจ ยิ่งพูดยิ่งยากก็ยิ่งยากจะไม่พูด ไอ้เรื่องที่พูดไม่ได้พูดกันบ่อยๆ การกระทำมากกว่าคำอีกเป็นร้อย ฉันจึงทำมันเพื่อเธอ
ต่อให้มันยาวไกลกว่าจะถึงใจเธอ แต่ฉันยังมุ่งหน้าไป สิ่งที่ทำอยู่ทุกวัน อยากให้เธอได้มั่นใจมั่นใจไหม
ไม่มากไม่หมายก็แค่รักเธอตัวเป็นเกลียวรักคนเดียวแค่เธอ รักทุกที่ที่เจอรักไม่มีออฟไลน์รักเธอเต็มเวลารักด้วยความตั้งใจ รักอะไรอะไรที่มันเป็นของเธอ
มากไปไหม
มากไปไหม
แต่พอไหม
ไม่พอมั้ง
อยากจะบอกรักอีกรักอีกรักอีกพันครั้ง และทุกครั้งลงด้วยเธอ
ไอ้นั่นไอ้นี่ฉันคงช่วยไม่ค่อยได้
ถึงพึ่งไม่ได้ก็มีที่ให้เธอพิง
สู้ไม่ได้แต่ยังไงก็ไม่ทิ้ง รักฉันลิงไปที่เธอ
ต่อให้มันยาวไกลกว่าจะถึงใจเธอ แต่ฉันยังมุ่งหน้าไป สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันอยากให้เธอได้มั่นใจมั่นใจไหม ไม่มากไม่หมายก็แค่รักเธอตัวเป็นเกลียวรักคนเดียวแค่เธอ รักทุกที่ที่เจอรักไม่มีออฟไลน์รักเธอเต็มเวลารักด้วยความตั้งใจ
รักอะไรอะไรที่มันเป็นของเธอ
มากไปไหม
มากไปไหม
แต่พอไหม
ไม่พอมั้ง
อยากจะบอกรักอีกรักอีกรักอีกพันครั้ง และทุกครั้งลงด้วยเธอ รักเธอตัวเป็นเกลี รักคนเดียวแค่เธอ รักทุกที่ที่เจอรักไม่มีออฟไลน์ รักเธอเต็มเวลารักด้วยความตั้งใจ
รักอะไรอะไรที่มันเป็นของเธอ
มากไปไหม
มากไปไหม
แต่พอไหม
ไม่พอไหม
อยากจะบอกรักอีกรักอีกรักอีกพันครั้ง และทุกครั้งลงด้วยเธอ รักเธอตัวเป็นเกลียวรักคนเดียวแค่เธอ รักทุกที่ที่เจอรักไม่มีออฟไลน์ รักเธอเต็มเวลารักด้วยความตั้งใจ
รักอะไรอะไรที่มันเป็นของเธอ
มากไปไหม
มากไปไหม